อย่าประมาทในวัยเชียว ชีวิตนี้สั้นนัก พึงอยู่ได้100 ปี สมัยนี้ 70 ก็ถือว่ามากแล้ว อยู่ไปนานๆก็มีแต่ความทุกข์ เกิดมาล้วนมีแต่ความทุกข์ ตั้งแต่เด็กตัวน้อยๆ โตเป็นหนุ่มสาว โตเป็นผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุ ทุกคนล้วนต้องพบความจริง คือความจากลา ความจากไปต่อสรรพสิ่ง ทุกสิ่งของบนโลกใบนี้เป็นของเพียงแค่ชั่วคราว เป็นของที่ยืมมาใช้เท่านั้นเอง เราจะให้มันเป็นอย่างดังใจมันก็ไม่เป็น ความเกิด เป็นความทุกข์ของเราทุกคน ทุกคนมีความทุกข์ จะอยู่ในฐานะชนชั้นใดทุกคนก็โดยไม่พ้นความทุกข์ ทุกข์ที่สุดคือต้องตาย ตายจากโลกนี้ไป ทุกคนไม่มีใครที่จะรอดพ้น แม้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็มีความตายเป็นที่สุด พระองค์เตือนเราว่าสังขารทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง มีความเสื่อมแตกดับไปเป็นธรรมดา คำว่าธรรมดานี้ก็เสื่อม ทุกคนค่อยๆเสื่อมลง ร่างกายค่อยๆถดลง ค่อยๆลงตามอายุกาลตามเวลา วันเวลาผ่านไปรุ่งคืนวันคืนวัน ชีวิตของมนุษย์เราทุกคนหรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็ล้วนสั้นลงสั้นลงทุกวัน เราพึงเอาความตายมาสอนใจตนเอง เห็นความตายเป็นเสมือนเพื่อน เห็นความตายเป็นเหมือนมิตร เห็นความตายเป็นเหมือนคู่ชีวิต เรายอมรับต่อความเป็นจริง ว่าในที่สุดแล้ว สิ่งทั้งหลายล้วนแตกดับไปเป็นธรรมดา ดินคืนสู่ดิน ลมคืนสู่ลม น้ำคืนสู่น้ำ ไฟคืนสู่ไฟ จิตใจก็กลับคืนสู่ธรรมชาติ คือความจริงที่เราต้องจากต้องไปกันทุกคน